ที่ลา I knew the path well like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Set by the Oh, someone say, where have you gone? ได้โปรด คลายล็อก ปลดล็อกหัวใจตัวเองให้ออกจากพันธนาการที่มันเจ็บปวดในอดีตได้แล้วนะคะที่รัก จากนี้ไปขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เข็ญเวรกรรมเสนียดจัญไรสิ่งใด ขอให้หมดไปสิ้นไปจากใจจากกายของเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ บล็อกอะดีแล้ว อะไรที่มันเจ็บปวด อย่าไปรับรู้ อะไรที่มันทรมานจิตทรมานใจทรมานกายทรมานรูหู ไม่ต้องไปเสพ จากนี้เลือกเสพแต่สิ่งที่ดีงาม จากนี้เลือกเสพแต่สิ่งที่เป็นมงคลให้แก่ชีวิตให้แก่จิตใจ ต่อจากนี้ไปขอให้เลือกเสพเฉพาะสิ่งที่เป็นมงคล อวมงคลใดๆไม่รับอีกแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้ ไม่ได้เป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งที่เป็นอวมงคล เพื่อนๆ deserve คู่ควร กับสิ่งที่เป็นมงคล เพราะว่าอะไรคะ ในชีวิตที่ผ่านมาทำเพื่อคนอื่นไว้เยอะมากเลยอะ สู้มาเยอะมากเลยอะ บางคนโดนใส่ร้ายป้ายสี แต่ก็เงียบก็นิ่ง ไม่โต้ตอบ ไม่ ไม่แก้ตัว Oh, someone say, where have you gone? I'm getting old and I need someone to rely on. So tell me when you gonna let me เนี่ย แฟนใหม่ คู่ใหม่ เขาถามว่า แล้วเมื่อไหร่ล่ะเธอ เธอจะ เธอจะให้ฉันได้เข้าไปในชีวิตของเธอ เข้าไปในหัวใจของเธอบ้าง เมื่อไหร่ เก้าดาบ เก้า แปดดาบ เก้าดาบ Oh my god why you get stressed? Let it go. Just be chill chilling out. ชิลได้แล้วนะจ๊ะที่รักจ๋า คิดหนักคิดมากระวังป่วยนะจ๊ะเบเบ้ The Wheel of Fortune ก็มา อะไรที่มันแบบ ไม่เปิดต่อแล้วนะ จะขอไม่เปิดต่อแล้วนะ เดี๋ยวดูไพ่ใต้สำรับก่อน อะไรที่มันล่วงไปแล้วไม่มี ไม่มี ไม่สามารถแก้ไขได้ เดี๋ยวขอฟังเพลง อะไรที่ อะไรที่ล่วงไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ ได้โปรดเถิด อย่าไปยึดติดยึดโยงอยู่กับอดีตเลย โอ้ ไม่ใช่ อย่าไปยึดติดยึดโยงอยู่กับสิ่งที่มันล่วงลับไปแล้วเลย สิ่งที่มันแบบ อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วเหอะ คิดหนักคิดมากเครียด เดี๋ยวก็ไม่สบาย ระวังกระดูกกระเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อุ๊ย เดี๋ยว ระวังป่วยนะจ๊ะที่รักจ๋าระวังคิดหนักคิดมากเครียด เพื่อนสมมุตินะ วันที่เพื่อนๆเขาเคาน์ดาวน์กัน ไอ้เราก็เศร้าก็เครียด เอ้า แล้วเราจะเอาเวลาเวลาที่ไหน เอาแรงกายแรงใจที่ไหน ไปเคาน์ดาวน์กับคนใหม่ของเราล่ะคะที่รัก ใช่ไหม ออกจากกองทุกข์เถอะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป นับจากนี้ไพ่ The Wheel of Fortune มาคือ ทุกสิ่งทุกอย่างจะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะหากเพื่อนๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เป็นคนที่ ประกอบคุณงามความดีอ่ะ จะเล็กจะน้อยก็ช่างเถอะ สั่งสมไปเรื่อยๆคุณงามความดี เดี๋ยวมันก็ดีเอง คิดหนักคิดมากก็เท่านั้นแหละ มันไม่ได้ทำให้จิตใจเรามีความสุข อื้อหือ จะเป็นคนที่ชอบเพลงแบบ ฟังได้ทุกแนวแหละ แต่ชอบแดนซ์แดนซ์อะ มันสนุก มันเบาใจดี นี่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  The Wheel of Fortune ขึ้นมา ไม่ต้องสงสัยใดแล้ว คลิปนี้มาเพื่อจะบอกเพื่อนๆว่า ความที่เพื่อนๆเป็นรักแท้ ความที่เพื่อนๆเป็นคนที่ให้คนอื่นมาโดยตลอด เป็นฝ่ายปกป้อง เป็นคนที่ยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น คุณงามความดีที่ไม่มีใครมองเห็น ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีก็ไร้ค่า คนมองข้าม ได้รับแต่สิ่งที่ไม่ได้โอเคเลย ไพ่ใบนี้และวินาทีนี้มาบอกเพื่อนๆว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเป็นของเพื่อนๆ มันจะกลับมาเป็นของเพื่อนๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ได้โปรดอย่าใจร้อนเลย ได้โปรดอย่าตัดพ้อเลย มันไม่มีความอดทนใด มันไม่มีการเสียสละใด มันไม่มีการให้สิ่งใดที่มันเป็นสิ่งดีๆ แล้วมันจะไม่ตอบกลับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาในวันที่ ที่คู่ควร perfect timing เมื่อถึงเวลาแล้ว เพื่อนๆจะได้รับในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเพื่อนๆค่ะ พรใดอันประเสริฐ ทรัพย์สินเงินทอง เอ้ย ทรัพย์ ทรัพย์ เนอแล้ว เนอแล้ว อ่า อีกอย่างหนึ่งคือขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวใต้นะคะ ที่ได้ และก็ทุกๆที่ทุกๆสถานที่เลยที่ที่กำลังประสบ กับปัญหาความเดือดร้อน ขอส่งกำลังใจเพื่อนๆคนไหนที่สามารถที่จะหยิบยื่นสิ่งใดให้ได้ เท่าที่กำลังของตนเองที่จะมีได้ ขอให้ช่วยๆกันนะคะ ไม่เกินกำลังนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปผ่านคนกลาง คือถ้าอยู่ใกล้อะไรที่หยิบยื่นให้ได้ ให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีดราม่าเกิดขึ้น นั่นนี่นู่น นู่นนี่นั่นเนาะ บางคนอยากได้คนรักกลับมาจะได้ ทรัพย์สินเงินทองที่ดินอสังหาริมทรัพย์ รถ สังหาริมทรัพย์ จะได้ มีโชค ทำดีย่อมดีสิ ไม่ได้ให้คาดหวังว่าทำดีต้องได้ดี แต่ทำดีมันก็ย่อมดีสิ เหตุดีผลต้องดี ถ้าเหตุไม่ดีผลก็ไม่ดีจ้ะ ปลูกทุเรียนจะให้กินเป็นน้อยหน่า มันก็ impossible ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะ ที่สำคัญเลยอดีตมันผ่านล่วงมาแล้วอ่ะ มันไม่ได้หรอก น่า เห็นปะ คิดอยู่กับเรื่องอดีตนะนั่นแหละ อยากให้คนที่เดินกลับไป อยากให้คนที่ อยากให้คนที่จากไปกลับมา และคนที่เดินจากไปแล้วจะอยากจะกลับเข้ามา เอาอย่างนี้ ตอนนี้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้อะค่ะ ในใจของเพื่อนเนี่ยมีอาจจะมีเป็นสองทาง อาจจะมีเป็นสองทาง อย่างนี้ก็คือว่า ถามว่ายังรักไหมรัก แต่ถามว่า ถามว่ายังรักไหมรัก ถามว่ากลัวไหมที่จะไปแบบถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าเริ่มต้นใหม่แล้วมันกลัวว่าจะเป็นเหมือนเดิม กลัว กลัวว่าเขากลับเข้ามาแล้วจะเป็นเหมือนเดิม อ่านหนังสือเล่มเดิมเจ็บปวดเหมือนเดิม เบื่อเบื่ออยากอยากใครก็ตามที่อารมณ์เบื่อเบื่ออยากอยากเอาอย่างนี้ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ เชื่อสุดจิตสุดใจในสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนา เพื่อนๆอยากออกแบบชีวิตของเพื่อนๆให้เป็นยังไงเพื่อนๆเขียนเลยค่ะ เพื่อนๆคือคนที่เขียนบทละครของชีวิตของตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ อยากจะให้ชีวิตออกมาในรูปแบบใด เป็นไปเช่นใด ใช้พลังจิตพลังใจของตนเองในการ manifest ในการลิขิต ในการออกแบบชีวิตของตัวเองด้วยพลังจิตพลังใจของเรา มันไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ ไม่งมงายเลยถ้าเพื่อนๆมาเจอคลิปนี้ ลองทำดูสิคะ รักก็บอกว่ารัก ชอบก็บอกว่าชอบ อภัยให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะอภัยให้กับใจเราเองนะคะ ไปเลย